ฉันสามารถใช้เครื่องย้อนเวลาได้
我可以用时光机让你回到你爹地妈咪相遇之前，
ให้คุณกลับไปหาพ่อกับแม่ ก่อนที่จะพบกัน แต่คุณต้องทำให้ได้ภายในหนึ่งเดือน
但是你必须在一个月内找到你的妈
หาแม่ของคุณให้เจอ
咪，并且让他们找到幕后黑手，
และทำให้พวกเขาหาตัวบงการอยู่เบื้องหลังให้เจอ เท่านั้นถึงจะเปลี่ยนชะตากรรมของพวกเขา
只有这样才能改变他们的命运。
ประธานกู้
顾总，
ถ้าคุณไม่ส่งลูกชายของคุณออกมาอีก
再交不出你的儿子，我可就不客气了。
ฉันก็จะไม่เกรงใจแล้ว โตโต ส่งตัวโต้โต้ออกมา คุณจะปล่อยเขาใช่ไหม ฝันไปเถอะ บอกเจ้านายของพวกคุณ
告诉你们
ถ้าฉันตาย
如果我死了，我儿子会第一时间继承我亿万的家产。
ลูกชายของฉันจะเป็นคนแรก ที่จะสืบทอดมรดกพันล้านของฉัน
至于你
ส่วนพวกคุณ
们，一分钱都别想捞着。
อย่าหวังว่าจะได้แม้แต่สตางค์เดียว ใกล้ตายแล้วยังไม่สำนึก
死到临头还不识好歹。
ถ้าเป็นเช่นนี้
既然这样，
งั้นฉันก็ต้องส่งพวกคุณขึ้นสวรรค์แล้ว
那我只好送你上
เซียวหราน
走。
ขอโทษ ฉันไม่สามารถทำได้ในทันที
我没能第一时间找到
หาเธอและลูกชาย ถ้ามีชาติหน้า ฉันจะชดเชยให้ดี ปล่อยฉันเถอะ มามี มามี คุณปล่อยฉันเถอะ ลุงเป็นคนเลว โต้โต้ปล่อยฉัน
豆豆，
ถ้าคุณกลับไปตอนนี้
如果你现在回去，整个林海集团乃至世界的经济命脉都会到他们手里。
ทั้งกลุ่มหลินไห่ รวมถึงเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลก จะตกอยู่ในมือของพวกเขา คุณใจร้ายพอที่จะให้พ่อแม่ของคุณตายฟรีไหม
你忍心父母
โต้โต้ไม่ต้องการมรดกโต้โต้แค่ต้องการพ่อและแม่
豆豆不要家产，豆豆只要爹地和妈咪。
ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีทางออก
也不是没有办法。
แต่ขอแค่สามารถช่วยพ่อและแม่ได้
要能救爹地和妈咪，要豆豆做什么都可以。
ให้โต้โต้ทำอะไรก็ได้ ฉันสามารถใช้เครื่องย้อนเวลา
我可以用时光机让你回到你爹地妈咪相遇之前，
ให้คุณกลับไปหาพ่อแม่ของคุณ ก่อนที่พวกเขาจะพบกัน แต่คุณต้องทำให้ได้ภายในหนึ่งเดือน
但是你必须在一个月内找到你的妈妈，
หามามีของคุณให้เจอ และทำให้พวกเขาหาตัวบงการอยู่เบื้องหลังให้เจอ
并且让他们找到幕后黑手。
แค่แบบนี้เท่านั้นที่จะ
只有这样才能改变他们的命运。
เปลี่ยนชะตากรรมของพวกเขา แต่คืออะไร
这是什么？
ลุงคุณรีบพูดเถอะ
舅舅，您快说。
โต้โต้
豆豆，
คุณต้องทำให้ได้ภายในหนึ่งเดือน
你必须在一个月内找到你的妈，
หามามีของคุณให้เจอ
不然他们就会重蹈覆辙，
ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะก้าวพลาดซ้ำรอยเดิม และคุณ
而你
ก็จะหายไปอย่างสิ้นเชิง ไม่เป็นไรหรอกลุง
没关系的，舅舅，只要能救爹地和妈咪，豆豆什么都不怕。
ขอแค่สามารถช่วยพ่อและแม่ได้ โต้โต้ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นโต้โต้
豆豆，
ฉันได้ดึงข้อมูล
我已经提取你爹地妈咪的记忆，
ความทรงจำของพ่อและแม่ของคุณ ตอนนี้ได้ถูกฝังอยู่ในร่างกายของคุณแล้ว
现在已经植入到你的体内，
มันจะมีความสามารถในการทำนายบางอย่าง
它会有一定的预示能力，
มันสามารถช่วยคุณได้อย่างรวดเร็ว
能快速帮你找到你的妈妈。
หาแม่ของคุณ แต่โต้โต้
但是豆豆，
คุณจงจำไว้
你记住，
คุณมีเวลาเพียงหนึ่งเดือน
你只有一个月的时间。
谢谢舅舅，
ขอบคุณลุง
一个月后见。
เจอกันอีกหนึ่งเดือน
加油，
สู้สู้โตโต้
豆豆。
แม่
妈咪，
แม่ เด็กน้อยคุณอาจจะจำคนผิดหรือเปล่า
小朋友，你是不是认错人了？
โต้โต้จำไม่ผิด
豆豆没有认错人，你就是我妈咪。
คุณคือแม่ของฉัน แต่ที่รัก
可是宝贝，
ป้ากับแฟนยังไม่ได้แต่งงานนะ
阿姨和男朋友还没结婚呢。
แฟน
男朋友。这个时候，爹地和妈咪还没有相遇。
พ่อกับแม่ยังไม่เคยพบกันเลย ฮึมนี่มันผู้ชายเลวคนนั้น
渣男，
ไม่ได้
不行，
ฉันต้องให้แม่
妈咪早点看出渣男的真面目，
มองเห็นหน้าที่แท้จริงของผู้ชายเลวให้เร็วขึ้น ไม่สามารถให้ผู้ชายเลว
不能让渣男
มาขัดขวางพ่อกับแม่อยู่ด้วยกัน
和爹地和妈咪在一起。
เด็กน้อย ดีเลย ป้าสามารถพาโต้โต้ไปหาคุณแม่ที่โรงแรมฮงถิงไหม
阿姨可以带豆豆去黄金酒店找妈咪吗？
ได้เลยไปกันเถอะ
可以啊，走。
เด็กน้อยแม่ของคุณอยู่ที่ไหน
朋友，你妈咪在哪儿呢？
คุณคือแม่ของฉันนี่นา
你就是我妈咪啊，
แม่ฉันมีธุระอีก
妈咪，我还有事，
เดี๋ยวกลับมา
一会儿就回来。
ไม่ได้ ฉันไม่สามารถให้ผู้ชายเลวกลั่นแกล้งแม่ของฉันได้
咪，
ฉันต้องไปหาพ่อให้ช่วย
我得找爹地帮忙。
พี่เฉิงอวีรีบหน่อย แล้วก็พาเธอกลับบ้าน ดีเลยคู่รักสุนัขของพวกคุณ กลับมานอกใจฉัน ถงถง เธอเธอเธอมาทำไม ฉันไม่อยู่ที่นี่ ใครให้เธอบันทึก ภาพที่น่าตื่นเต้นขนาดนี้ เฉิงอวีแย่งโทรศัพท์นะ เธอ เฉิงวี่ฉันเตือนเธอนะ ถ้าเธอเข้ามาอีก สิ่งเหล่านี้ของเธอจะปรากฏในกลุ่มครอบครัวของพวกเธอ เธอฟังฉันอธิบาย ฉันแค่ดื่มมากไปเท่านั้น ดื่มมากไปใช่ไหม ถงถงให้ฉัน ให้เธอ ให้เธอ ฉันให้เธอ ให้กับลุงของเธอ เธอเป็นบ้าไปแล้วหรือ ลงมือหนักขนาดนี้ ฉันจะฆ่าเธอ ตีฉันแล้วยังไม่รู้สึกอายใช่ไหม
嫌丢人是吧？
爹地，
พ่อเธอเพิ่งเรียกฉันว่าพ่อ อืมอืม
嗯嗯，爹地，我好想你啊！
พ่อฉันคิดถึงเธอมาก แปลกจัง
奇怪，这孩子怎么给我一种
ทำไมเด็กคนนี้ถึงให้ความรู้สึก
很熟悉的感
รู้สึกคุ้นเคยมาก
觉？啊，呃，
เด็กน้อย
小朋友
เธอใช่ไหม
你是不是认错人了？
จำคนผิดแล้ว โต้โต้จำคนไม่ผิด
豆豆没有认错人，现在妈咪有危险，
ตอนนี้มามีมีอันตราย แม่
妈咪
มีอันตราย
有危险。
再不去就来不及了。
ถ้าไม่ไปเดี๋ยวจะไม่ทันแล้ว อะ เด็กน้อย มองอะไรอยู่ไปให้พ้นเลย ลู่ถงถง ฉันจะไม่ปล่อยเธอไป พอดี ฉันก็ไม่คิดจะปล่อยเธอไปเหมือนกัน จะฆ่าเธอ ลู่ถงถงฉันจะไม่จบกับเธอ ยังไม่จบใช่ไหม
没完是吧？
น้องสาว เธอบอกว่ารูปร่างดีขนาดนี้
你说你这么好的身材，
ถ้าฉันไม่ส่งสิ่งเหล่านี้ออกไป
要是这些我不发出去给别人看的话，
ให้คนอื่นดู จะดูเหมือนว่าฉันขี้เหนียวเกินไปไหม พี่เฉิงวีรีบห้ามเธอ คืนให้ฉัน คืนให้เธอฝันไปเถอะ
还给你，做梦吧！
ลู่ถงถงมาสู้กับฉัน
陆彤彤，跟我斗，
เธอยังเด็กเกินไป
你还太年轻。
พวกเธอรอฉันได้เลย พี่เฉิงวี่ ถ้าพ่อแม่ฉันรู้เรื่องนี้ พวกเขาจะไม่ปล่อยฉันไป สบายใจได้
放心，
นี่คือชั้นสิบเก้า
这可是十九楼，手机肯定已经碎了呀。
มือถือคงจะแตกแล้วแต่
有什么可试的？
จะมีอะไรที่เป็นแต่ ถ้าเขากล้าทำเรื่องบ้าอีก
他要是敢再胡闹，
ฉันจะกลับมาโจมตี
我就告他，跟他解除婚约，
ยกเลิกสัญญาแต่งงานกับเธอแต่งงานกับเธอแล้วพากลับบ้าน
把你。
陆小姐，
คุณลู่ ทำลายทรัพย์สินโรงแรมเจ็ดพันแปด
损毁酒店设施七千八，烧伤红酒两千三，共五万元，需要一下单。
ไวน์แดงที่แตกสองพันสาม รวมทั้งหมดหนึ่งหมื่นหนึ่ง ต้องการให้คุณซื้อใบสั่ง
刚被陆家从乡下接回来，
เพิ่งถูกตระกูลลู่รับกลับมาจากชนบท
我哪儿有钱呀？要是您这边实在没钱的话，那咱们就报警。
ฉันจะมีเงินที่ไหนล่ะ ถ้าทางคุณไม่มีเงินจริงๆ งั้นเราก็ไปแจ้งตำรวจเถอะ
谁说付不起的？
ใครบอกว่าไม่มีเงินจ่าย โอ้โหนมันหล่อเกินไปแล้วนะ
这也太帅了吧！
มามิกับเตี่ยตี้รวยมากนะ
妈咪，爹地很有钱的。爹地，
เตี่ยตี้ช่วยมามิจ่ายเงินหน่อยสิ
你快帮妈咪付钱呀！
โอ้นี่ไปหามาจากไหนกันนะ
这是上哪儿找的小白脸？
ยังเล่นบทอยู่เลย
还演上了。
ลู่ถงถง
陆彤彤，我告诉你，陆家是不会给你赔一分钱的，你自求多福吧。
ฉันบอกคุณนะ จะไม่ให้คุณชดใช้แม้แต่สตางค์เดียว ขอให้คุณโชคดีนะ
帅哥，我们走。
พี่เฉิงวี่เราไปกันเถอะ
渣男贱女，你们生气什么？
ผู้ชายเลวผู้หญิงต่ำต้อย พวกคุณโกรธอะไร แค่หมื่นกว่าบาทเอง
不就一万多块钱吗？
เตี่ยตี้ช่วยมามีหน่อย
爹地，你快帮帮妈咪！
คุณจะใจร้ายได้ยังไง
难道你忍心看着妈咪被欺负吗？
มองมามีถูกกลั่นแกล้งอยู่เหรอ ออกไปอย่าพูดนะ
出去可别说自己是陆家的人啊！
ว่าตัวเองเป็นคนของตระกูลลู่ กาดทองดำจำกัดทั่วโลกสิบใบ
全球限量十张黑金卡，
คนรวยยังไม่แน่ว่าจะมีได้
有钱人都不一定能拥有。你
คุณ ไปให้พ้น เด็กคนนี้เป็น
这小孩竟然是豪门的小少爷，
คุณชายจากตระกูลใหญ่ ยังให้พ่อเขาช่วยฉันอีกด้วย
还让他的爹帮你，
นี่มันของปลอมหรือเปล่า
假的吧？
พูดจาเหลวไหลอะไร
胡说八道什么？
ถ้าทำให้แขกผู้มีเกียรติของเราไม่พอใจ
要是得罪我们尊贵的客人，你们陆家赔得起吗？
ครอบครัวลูกของคุณจะชดใช้ไหวไหมรปภ.กรุณา
还？
来，请出去。
ออกไป
哎哎哎！
บายบาย ขอบคุณนะ
谢谢你啊，
เงินนี้ฉันจะคืนให้คุณ
这个钱我会还你的。
ไม่ต้องแล้ว
不用了，
ฉันมาช่วยเพราะเห็นแก่เด็ก
我是看在孩子的面子上才来帮你。
ถึงมาช่วยคุณ โอ้ใช่แล้ว
哦，对了，
คุณใช้เด็กเข้าหาฉัน
你利用孩子来接近我，
วิธีการของคุณต่ำเกินไป
你的手段也太低级。
啊？
เขาไม่ใช่พ่อคุณเหรอ
他不是你爹地吗？
เขาคือพ่อของฉัน
他就是我爹地，
แค่เขาไม่รู้จักฉันเท่านั้น
只是他不知道我而已。
แม่กับพ่อมีอันตราย
妈咪，爹地有危险，我们快去救他。
เรารีบไปช่วยเขากันเถอะ คุณก็ไม่มีไข้
你没发烧啊？
แม่กับพ่อมีอันตรายจริงๆ
妈咪，爹地真的有危险，要是救不了爹地，豆豆就会消失的。
ถ้าช่วยพ่อไม่ได้ โต้โต้จะหายไป เขาคงไม่ใช่
该不会是智力有问题吧？
มีปัญหาทางสติปัญญาใช่ไหม เอาเถอะลืมมันไปเถอะ
算了算了，
ฉันจะทำความดีให้ถึงที่สุด
我还是好人做到底吧。
เด็กน้อยฉันไม่ใช่แม่ของคุณ
小朋友，我不是你妈咪，
คุณบอกฉันว่าแม่ของคุณอยู่ที่โรงแรม
你告诉我你妈咪在酒店，那阿姨帮你找到好不好？
งั้นป้าจะพาไปหานางได้ไหม คุณคือแม่ของฉัน
你就是我妈咪啊！
ลู่ถงถงสูง
陆彤彤，身高幺六六，
หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรน้ำหนักสี่สิบกิโลกรัม
体重四十千克，A 大学毕业，
สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย ผลการเรียนดีเยี่ยม
成绩优异，
เป็นยังไงบ้างไม่ผิดใช่ไหม
怎么样？没错吧？
นี่คือระบบแฮกเกอร์อะไร
你这什么黑客系统？
ตอนนี้มันสูงระดับนี้แล้ว
现在这么高级了？
ฉันยังรู้
我还知道
พรุ่งนี้คุณต้องไปสัมภาษณ์ที่กลุ่มหลินไห่
你明天你要去临海集团面试。
คุณเป็นใครกันแน่
你到底什么人？
คุณจะทำอะไร
你要干什么？
ฉันคือลูกชายของคุณโต้โต้กลับมาโดยตั้งใจเพื่อช่วยคุณและพ่อ
我是你儿子豆豆，特意穿越回来救你和爹地的。
นี่คือสิ่งที่อยู่ในกำมือของฉัน
这个和我掌上电脑是我穿越回来唯一能带的东西，
คือฉันกลับมา สิ่งเดียวที่สามารถนำกลับมาได้ ข้างในมีเงินมากมาย
里面有很多钱。
แม่ฉันรู้ว่าคุณจน
妈咪，我知道你穷，
คุณเอาไปใช้เถอะ
你拿去花。
งั้นคุณพูดสิ
那你说说，
เกิดอะไรขึ้นระหว่างฉันกับพ่อคุณ
我和你爹爹发生了什么事，
ต้องการให้คุณมาช่วย
需要你来拯救？
หนึ่งปีต่อมา
一年后你会遇见爹地，
คุณจะพบพ่อ โดยบังเอิญให้กำเนิดฉัน
意外的生下我，而你们就会被坏人害死，所以就让舅舅开启了时光机，
และพวกคุณจะถูกคนเลวทำร้าย ดังนั้นให้ลุง เปิดเครื่องย้อนเวลา ส่งฉันกลับมา
送我回来救你和爹地。
เพื่อช่วยคุณและพ่อ ที่รักเครื่องย้อนเวลาในโลกอนาคต
宝贝，时光机、未来世界，
คุณอ่านหนังสือนิทานมากไปหรือเปล่า
你是不是童话书看多了？
แม่คุณเชื่อฉันได้ไหม
妈咪，你相信我好不好？
งั้น ถ้าฉันไม่ทำภารกิจเสร็จล่ะ
那我要是没有完成任务呢？
งั้นโต้โต้ก็จะหายไป
那豆豆就会消失，
เธอกับพ่อจะต้องตายอย่างน่าสงสาร
你和爹地就会惨死。
ถ้าแม่ไม่เชื่อ
妈咪不信的话，
ตอนนี้ก็ไปได้เลย
现在就能去凯蒙酒店
ห้องสามศูนย์หนึ่งสองโรงแรมคาเมง
三零一二房间，
พ่อจะมีอันตรายในคืนนี้
爹地今晚就会有危险。
รีบไปเถอะโต้โต้จะมาถึงในไม่ช้า
嗯，你快去，你豆豆一会儿就到。
เฮ้เฮ้
哎哎，
โทรศัพท์ของฉันอยู่ไหน
我手机呢？
หลักฐานสูงขนาดนี้ฉันจะทำยังไงดี
这么高，我证据怎么办呀？
เฮ้เด็กคนนั้นเป็นแฮกเกอร์
那小孩是黑客，
บางทีเขาอาจมีวิธี
说不定他有办法。
ไม่ได้ดื่มมากนัก แล้วนี้มีปัญหาหรือเปล่า แล้วเด็กคนนั้นคือใคร ทำไมมืดขนาดนี้ เด็กน้อย คุณคือใครแผนในคืนนี้เป็นไปอย่างไรบ้าง
今晚的计划进行的怎么样了？
คนของเราไปแล้วกลุ่มหลินไห่ในวันพรุ่งนี้
我们的人已经过去了。明天临海集团
นั่นคือสิ่งที่อยู่ในกำมือของเรา
就是我们的囊中之物。
ดีมาก
很好。
ฉันจะไปอยู่กับผู้ชายแปลกหน้าได้ยังไง
怎么跟一个陌生男人给睡了？
ไปนอนกับเขา ฉันยังไม่ได้ยกเลิกการมั่นกับเซี่ยเฉิงวี่
我跟谢振宇还没退婚呢，
ถ้าครอบครัวเขารู้
要是被他家知道的话，肯定杀了我的。
แน่นอนว่าจะฆ่าฉัน รีบไปเถอะ ไปตรวจสอบให้ฉันหน่อย
给我去查，
ผู้หญิงคนนั้นเมื่อคืน
昨天晚上那个女
ใครส่งมา
是谁派的？
แล้วเด็กคนนั้นคือใคร
还有，那个孩子是谁？
ประธานกู้ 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 พ่อคุณเป็นอะไรไป
弟弟，你怎么了？
โชคดีที่ไม่สาย
啊，幸好没迟到。
แล้วสร้อยคอของฉันล่ะ
我项链呢？
มามีไปดูเตี่ยตี้เร็ว
妈咪，你快去看弟弟。
เป็นเธอ
是你，
ฉันกำลังจะหาตัวเธออยู่
小朋友，我正要找你呢，
ทำไมเธอยังมีหน้าร้องให้อยู่
你怎么还有脸哭呀？
เธอรู้ไหม
你知不知道小朋友撒谎是不对的？
เด็กน้อยการโกหกไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเธอพูดกับฉันเมื่อวานนี้
你昨天和我说那个人有危险，结果他……
คนนั้นมีอันตรายและผลที่ตามมาคือเขา ช่างเถอะฉันจะโทรแจ้งตำรวจเลยดีกว่า
算了，我直接报警好。
มามีอย่าโทรแจ้งตำรวจเลย
妈咪，你不要报警，豆豆说的是真的。
โต้โต้พูดความจริง อย่าร้องไห้เลย อย่าร้องไห้เลยอย่าร้องไห้
哦，你别哭，别哭，别哭。
งั้นที่รักบอกป้าหน่อย
那宝贝，你告诉阿姨，
ใครกันแน่
到底是谁在背后教你这些事情？
ที่สอนเธอเรื่องนี้อยู่เบื้องหลัง ป้าช่วยเธอ
阿姨帮你把他抓起来，好不好？
จับเขาไว้ได้ไหม ไม่ใช่ป้าเป็นมามี
不是阿姨，是妈咪。
โต้โต้พูดความจริง
豆豆说的是真的，
เธอไปเร็วเกินไป
你走得太早了，所以营救爹地的任务失败了。
ดังนั้นภารกิจช่วยเตี่ยตี้ ล้มเหลว เด็กคนนี้ ทำไมเธอถึงเริ่มพูดคนเดียวอีกแล้ว
你怎么又开始自言自语了？
เตี่ยตี้ใกล้ตายแล้วเธอไปดูเขาหน่อยได้ไหม
爹地快死了，你快去看看他好不好？
เกิดอะไรขึ้น
怎么了，
เด็กน้อยเธอเป็นอะไร
小朋友？你怎么了？你
โต้โต้คือมามี
豆豆是妈咪未来的宝宝，
ลูกน้อยในอนาคต ภารกิจล้มเหลว โต้โต้จะค่อยๆหายไป
任务失败，豆豆就会逐渐消失的。
เขาพูดจริงเหรอ
难道他说的都是真的？
พระเจ้า
天，
เรื่องที่เหลวไหลแบบนี้
这种离谱的事怎么被我遇到了？
ทำไมฉันถึงเจอมันได้ แม่ต้องช่วยพ่อนะ
妈咪，你一定要救救爹地，
ไม่อย่างนั้นพวกคุณก็จะตายเหมือนกัน
要不然你们也会死的。
ดีๆ งั้นบอกป้าด้วยนะ
好，那你告诉阿姨，阿姨该怎么做？
ป้าควรทำยังไง สวัสดี
喂，
โอ้ฉันถึงแล้ว
哦，我到了，我在外面，
ฉันอยู่ข้างนอก ฉันจะเข้าไปเดี๋ยวนี้
我马上进来。
เด็กน้อย
小朋友，
ป้าการสัมภาษณ์นี้สำคัญมาก
阿姨这个面试很重要，
รอป้าข้างนอกนะ
你在外面等等阿姨，等阿姨面试完出来找你好不好？
รอให้ป้าสัมภาษณ์เสร็จแล้วออกมา หาเธอได้ไหม เด็กน้อย ถ้าเธอเก่งขนาดนี้
小朋友，既然你这么厉害的话，
เธอช่วยได้ไหม
你能不能
ช่วยป้าซ่อม
帮阿姨修复一下你那个视频啊？
วิดีโอข้างหน่อยนะ แน่นอน
当然可以。
นั่นดีมาก
那太好了，
งั้นเธอรอป้าออกมาอย่างดีนะ
那你乖乖等阿姨出来，好不好？
ดีไหม นี่คือบริษัทของพ่อเหรอ
这就是爹地公司啊！
แม่รีบเข้ากลุ่มขนาดนี้
那你这么着急的进集团，
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
是发现什么了吗？
ลู่ถงถงเป็นเธอจริงๆ
陆彤彤，
เธอกล้ามาที่บริษัทหลินไห่สัมภาษณ์จริงๆ
居然是你！你竟然敢来林海集团面试！
ลู่เหยา
陆瑶，你这个恬不知耻的小三又敢来！
เธอนี่ไร้ยางอายจริงๆ แม้แต่คนที่สามยังกล้ามา ฉันมีอะไรที่ไม่กล้ามาที่นี่
我有什么不敢来的？
อย่าพูดจาเหลวไหล
别胡说八道，少污蔑我！
อย่ามาใส่ร้ายฉัน ฉันบอกคุณแล้ว
我告诉你，
ที่นั่งอยู่ที่นี่
在座的皆是超一流大学的高材生，
ล้วนเป็นนักเรียนที่จบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ คุณเป็นคนบ้านนอก
你一个乡下来的土包子来当保洁都不配，识相的话赶紧滚出去！
ยังไม่คู่ควรที่จะมาทำความสะอาด ถ้ารู้ตัวก็ควรรีบออกไป ฉันมาจากชนบทแต่คุณรู้ได้ยังไง
我是乡下来的，可是你怎么知道我没有学历呢？
ฉันไม่มีวุฒิการศึกษา มหาวิทยาลัยชิงหวาและปักกิ่ง
清北大学。
ข่าวจากสถานีนี้
本台消息，
วันนี้ประมาณ
今天早上八点四十五分左右，
แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ในห้องสวีทหรูที่โรงแรมคาเมน
在卡蒙酒店豪华套房内
เกิดเหตุทำร้ายร่างกายอย่างร้ายแรง
发生一桩恶性伤人事件，
โดยมีประธานกลุ่มหลินไห่
其中林海集团总裁
เซียวหราน
陆萧然重伤昏迷。
บาดเจ็บสาหัสและหมดสติ พ่อบาดเจ็บหนักมาก
爹爹伤得好严重，
ไม่สามารถรอได้อีกแล้ว
不能再等了。
คุณจบจากมหาวิทยาลัยชิงหวาและปักกิ่ง
你毕业于清北大学，没错。
มหาวิทยาลัยชิงหวาและปักกิ่งคือ
清北大学是大夏最好的学府，
สถาบันการศึกษาที่ดีที่สุดในอาคารนี้ แค่คุณ
就凭你，
อย่ามองคนต่ำต้อย
你少看不起人。
ฉันสอบเข้ามาได้ด้วยความสามารถของตัวเอง
我是凭我真本事考上的，
ไม่เหมือนบางคนที่ต้องใช้เงินซื้อ
不像某些人还要花钱去买。
ใครใช้เงินซื้อ
谁花钱买？
หมิ่นประมาทฉันเล็กน้อยศูนย์
少污蔑我！
ฉันบอกคุณแล้ว
我告诉你，
ปลอมแปลงวุฒิการศึกษาในอาคารนี้
在大夏伪造学历可是犯法的。
แต่เป็นเรื่องผิดกฎหมาย เพื่อเข้ากลุ่มหลินไห่
为了进林海集团，竟然伪造学历，
ถ้าเป็นการปลอมแปลงวุฒิการศึกษา ไร้ยางอายจริงๆ
真不要脸！
ก็คือสัมภาษณ์กับคนแบบนี้
就是，跟这种人一起面试，简直就是侮辱。
มันช่างเป็นการดูถูกจริงๆ พวกคุณคัดเลือกประวัติย่อกันอย่างไร
你们是怎么筛选简历的？依我看，这种人就应该打一顿再丢出去，在全行业封杀。
ตามที่ฉันเห็น คนแบบนี้ควรโดนตีสักที ออกไปอีกครั้ง ถูกแบนในอุตสาหกรรมทั้งหมด จุดที่ถูกแบนในอุตสาหกรรมทั้งหมด
该被赶出去的人是你。
คนที่ควรถูกไล่ออกคือคุณ วุฒิการศึกษาของฉันอยู่ในออนไลน์
我的学历是在网上可以查到的，不是你随口就能污蔑的。
สามารถตรวจสอบได้ ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะใส่ร้ายได้ง่ายๆ
别这
คืนใบรับรองการจบการศึกษาให้ฉัน
还给我！事到如今你还死不悔改。
จนถึงตอนนี้ยังไม่สำนึกผิด ฉันคือพี่สาวของคุณ
我是你妹妹，你是什么东西我能不知道吗？
คุณคืออะไร ฉันจะไม่รู้ได้อย่างไร
原来是亲姐姐，
ที่แท้ก็เป็นพี่สาวแท้ๆ
难怪你这么
ไม่แปลกใจเลยที่คุณรู้จักเธอขนาดนี้
我们差点就被他给欺骗了。
เราเกือบจะถูกเธอหลอก
保安，把他给我们赶出去！
รปภ.ไล่เธอออกไปจากเรา
我没有伪造学历，是他污蔑我。
ฉันไม่ได้ปลอมแปลงวุฒิการศึกษา เป็นเธอที่ใส่ร้ายฉัน
别碰我！
อย่ามาแตะต้องฉัน
陆彤彤，
ลู่ถงถง
你算什么东西？
คุณคืออะไรยังอยากจะสู้กับฉันอยู่เหรอ
还想跟我斗？
妈咪，
มามีปล่อยแม่ของฉัน
放开我，妈咪！
โตโต
豆豆。
โตโต
快起来，
รีบลุกขึ้นเถอะไม่มีอะไร
没事吧？
เขาเรียกคุณว่ามามี
他叫你妈咪，
พี่สาวพี่สาว
姐姐姐姐，没想到你私生活这么混乱。
ไม่คิดเลยว่าชีวิตส่วนตัวของคุณจะยุ่งเหยิงขนาดนี้
你住口！
คุณเงียบไปเถอะโตโต้ไม่ใช่ลูกของฉัน
豆豆不是我的孩子。那这个野孩子为什么叫你妈咪？
แล้วเด็กป่าคนนั้น ทำไมถึงเรียกคุณแม่ว่ามามี โตโต้ก็ไม่ใช่เด็กป่า
豆豆也不是野孩子。你再跟我胡说八道，小心我撕了你！
ถ้าคุณพูดจาเหลวไหลกับฉันอีก ระวังฉันจะฉีกคุณ
就是，我才不是野孩子呢！
ก็เพราะฉันไม่ใช่เด็กป่าด้วยสิ
你们这群人再敢欺负妈咪，我就咬死你们！
พวกคุณกลุ่มนี้ถ้ายังกล้าแกล้งมามีอีก ฉันจะกัดพวกคุณให้ตาย เพลิดเพลิน เด็กป่าตัวน้อยคุณยังกล้าข่มขู่พวกเราอยู่เหรอ
小野种，你还敢威胁我们？你们几个把他逮住！
พวกคุณสองสามคนจับเขาให้ได้ แค่พวกคุณจะจับฉันได้ก็คงแปลก
就是你们能抓住我才怪！
โตโตปล่อยฉัน
放开我！打了人还想走，没门！
ทำร้ายคนแล้วยังอยากจะไปไม่มีทาง
林海集团发布悬赏令，
กลุ่มหลินไห่ประกาศรางวัล
如果有人能找到如图上项链的主人，
ถ้ามีใครสามารถหาพบเจ้าของสร้อยคอในภาพ
可获得赏金一千万。
จะได้รับรางวัลสิบล้าน
一千多万啊，
มากกว่าสิบล้านเลยนะ
这么多钱，
เงินขนาดนี้ฉัน
我都可以直接躺平了。
สามารถนอนเฉยๆได้เลย
别想这么美，
คุณอย่าคิดดีเกินไป
我听说今早顾总遭遇事故，
ฉันได้ยินมาว่าประธานกู้ประสบอุบัติเหตุเช้านี้
说不定这个项链就是犯罪证据。
บางทีสร้อยคอนี้ อาจเป็นหลักฐานการกระทำผิด
这条项链
สร้อยคอเส้นนี้
不是陆彤那个死鬼老妈给他留下的那条吗？
ไม่ใช่ของแม่ที่ตายไปของลู่ถงถงเหรอ ที่ทิ้งไว้ให้เธอเหรอ
怎么会在顾总出事的现场？
มันจะไปอยู่ที่เกิดเหตุของประธานกู้ได้ยังไง
陆瑶这么看我，
ลู่เหยามองฉันแบบนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ
一定有猫腻。早知道就刷豆豆的黑卡买个新款手机了。
ถ้ารู้แบบนี้ก็ควรใช้บัตรดำของโต้โต้ ซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่มา
现在这个砖头老人机连个图片都看不清楚。
ตอนนี้ใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าอยู่ แม้แต่ภาพก็ยังมองไม่ชัด
看样子陆彤彤应该不知情，
ดูเหมือนว่าลู่ถงถงน่าจะไม่รู้เรื่อง
那我就一不做二不休。
งั้นฉันจะไม่ทำอะไรเลย
我知道这个项链是谁的，
ฉันรู้ว่าสร้อยคอนี้เป็นของใคร
这个项链是他的，他就是谋害顾总的凶手。
เธอคือฆาตกรที่วางแผนฆ่าประธานกู้
什么谋害顾总？
อะไรคือการวางแผนฆ่าประธานกู้
陆瑶，你疯了吧？
ลู่เหยาคุณบ้าไปแล้วหรือ
我有证据，
ฉันมีหลักฐาน
你们还愣着干嘛呀？
พวกคุณยังทำอะไรอยู่
赶紧把他抓起来啊！
รีบจับเธอซะ
你们放开我！
ปล่อยฉันเถอะ
坏女人，
ผู้หญิง กล้าข่มขู่แม่ของฉัน
竟敢欺负我妈咪！
ไม่ได้ฉันต้องแก้แค้นให้แม่
不行，我得替妈咪出气。
อะไรนะ่ะ
什么东西？贱
ตัวน้อยน่ารักเป็นคุณใช่ไหม
人，是你对不对？
เป็นคุณที่อิจฉาฉัน
是你嫉妒我拆穿了你谋害顾总的真相，所以暗算我。
เปิดเผยความจริงที่คุณวางแผนฆ่าประธานกู้ ดังนั้นจึงวางแผนทำร้ายฉัน
你那么远，怎么可能是我？
ฉันอยู่ห่างจากคุณมาก จะเป็นฉันได้ยังไง
坏女人还不老实，真坏！哈哈哈哈哈哈！哈哈哈！
ผู้หญิงเลวที่ไม่ซื่อสัตย์จริงๆ
陆彤彤，
ลู่ถงถงเป็นคุณที่ควบคุมหุ่นยนต์ทำร้ายฉัน
就是你操控机器人暗算我，你们还愣着干嘛？
พวกคุณยังทำอะไรอยู่
把他抓起来啊！
จับเธอซะ
干什么呢？
ทำอะไรอยู่
本特助，就是这个女人谋害顾总的，就是她。
ชินเทอจูคือผู้หญิงคนนี้ ที่วางแผนทำร้ายประธานก็คือเธอ
不行，你们不能抓走妈咪。
ไม่ได้ พวกคุณไม่สามารถจับแม่ไปได้
顾总醒了，
ประธานกู้ตื่นแล้วต้องการพบเธอ
要见你，带走。
พาไป
陆彤彤，
ลู่ถงถง
我倒要看看你是怎么死。
ฉันจะดูว่าเธอตายยังไง
豆豆也去看爷爷。
โต้โต้ก็อยากไปหาพ่อ แม่กับพ่อรักกันมากขนาดนี้ เพียงแค่พวกเขาได้พบกัน ทุกปัญหาจะถูกแก้ไขอย่างง่ายดาย
原来他就是林海集团的掌权人。
难道昨晚跟我在一起的女人是你？
是的。
顾总，别误会了，我姐姐昨天一直跟她未婚夫在一起。
未婚夫？你有未婚夫啊？
是，但是不过我跟他已经……
闭嘴！许哲，给我把丢了。
是不是？你听我解释，顾总，顾总。
อินเน็ต
你还不走吗？
顾总，其实昨晚你要找的人是我。
我怎么这么倒霉啊？
豆豆给妈咪呼呼，妈咪不痛。
豆豆，你口中的爹地就是顾氏集团的顾总，顾萧然。
爹地坏坏，居然没有认出妈咪。不过妈咪，你放心，有我在，我一定会让爹地给你认错道歉的。
认错？他不要我的命就不错了。顾萧然可是掌握世界经济命脉的大人物啊，你居然还跟我说有人要害他！
妈咪又不信豆豆了吗？豆豆说的都是真的。
ระ ดะ
喂，爸，怎么了？
坏人，你不许打我妈咪！
哈哈，这就是你在乡下和野男人鬼混生的野种吧？
丢人现眼的东西！你还有脸带那个小野种回来？
爸，
我现在就打死！
爸，你听我解释啊！
解释什么？是你把证据都送来，把我们陆家的脸都给丢尽了。
之前我就听说你在乡下放荡不羁，我还以为是谣传，原来你真的这么下贱。
我没有。
你还得意？亏得你妈定了谢家这么好的一门亲事，现在全被你毁了。
爸，这批照片不是真的，是合成的。这谁给你的？
当然是我呀！陆彤彤，你未婚先孕还想嫁给我？做梦！
你胡说！是你和陆瑶出轨在先，你还想污蔑我？
你闭嘴，陆彤彤，我女儿一向乖巧，你不要在这儿血口喷人。
是啊，陆伯父，看看你的女儿，贱就算了，还污蔑瑶瑶。陆伯父，今天我要退婚。
你退就退，谢胜宇，你和陆瑶出轨在前，被我抓个现行，你还有脸了？
闭嘴！事到如今，你还不识悔改，打死你和小野种，清理门户！
住手！我爹地可是林海集团的总裁顾萧然，你们不许欺负我妈咪！
什么？顾总的儿子？
这都能信吗？陆彤彤一个乡下的野丫头，怎么可能认识顾总？少听这个小贱货在这胡说！
是啊，真南，银海集团的顾总一向不近女色，怎么可能跟这个贱人，哼，还有了儿子？
你这个小野种，骗我！
我没有骗你，你不信的话，我现在就去找爹地来救妈咪。
你恐怕连林海集团的门往哪儿开都不知道。来人，把他们俩给我绑起来！
陆正南，你要干什么？
老爷，老爷，顾总带你来了。顾总，哪个顾总？银海集团的顾少儿，顾总。快去请。
爹地真的派人来了，我就知道爹地不会不理妈咪的。